สวัสดีค่ะ คุณพี่คะวันนี้เราสองคนขอรบกวนเวลาคุณพี่แค่แป๊บเดียวเองนะคะ เรามีสินค้าใหม่มานำเสนอนะคะ ราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ ลด 50% นะคะ จากราคาปกติค่ะ คุณพี่ซื้อเพียงแค่ 2 ขวด แถมฟรีไปเลย 1 ขวด
แต่ยังไม่พอเพียงเท่านี้ค่ะ คุณพี่ซื้อไป 5 ขวดนะคะ สามารถนำฉลากเนี่ยมาแลกตั๋วคอนเสิร์ตฟรีค่ะ คิดว่าหมดแล้วใช่ไหมยังไม่พอค่ะ เพียงแค่มีขวดเปล่านะคะ 5 ขวดค่ะมาแลกฟรีอีก 1 ขวด สนใจไหมคะ
สนใจไหมคะ
น้องครับ พี่อยากจะบอกน้องว่า การที่น้องมาเดินขายแบบเนี้ยนะ มันผิดนะ ไหนจะทั้งลดทั้งแจก ทั้งแลกทั้งแถม และไอ้ที่น้องเสนอบัตรคอนเสิร์ตอะไรเนี่ยนะ มันผิดหมดเลยนะทำแบบเนี้ย โดนจับปรับ10,000นะน้อง ติดคุกอีก6 เดือน หรือทั้งจับทั้งปั้มเลยเอ้ยไม่ใช่ทั้งจำทั้งปรับเลยนะ แล้วน้องๆสนใจไหมล่ะครับ